เคลื่อนเข้ามานะครับเป็นขบวน ต้นเทียนพรรษาต้นเทียนโบราณจากวัดหลวงอำเภอพิบูลมังสาหารครับพี่น้อง สวยงามครับ โอ้โห ซุปเปอร์นะครับงามไปเลยครับพี่น้อง จวดหลายครับ
ใช้คิดออกแบบ นะครับ แล้วก็คอยประดิษฐ์ประดอยใช้เวลาหลายนะครับพ่อพี่น้องครับบ่เป็นธรรมดาเนาะครับ นอกจากความสามารถทางศิลปะแล้วนะครับ เอ่อวัตถุประสงค์ของการสร้างนะครับ เพื่อที่จะไปถวายวัดนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับ ที่เห็นใน เอ่อประติมากรรมต้นเทียนบ่ว่าสิเป็นแบบใดครับ มีคุณค่าบ่ว่าสิน้อยสิใหญ่นะครับงบประมาณที่ลงไปนะครับ เพื่อทำรงนะครับ วิถีชีวิตชาวอีสานนะครับบ้านเฮานะครับ นี่ครับมาอีกแล้วนะครับ ต้นหนึ่งขนาดขนาดกลางนะครับ จากวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ นี่ก็งามเหมือนกันครับพี่น้องครับ